ร้อยสามสิบสอง เคเข้ามาอีกห้าร้อยสี่หน้าเขียวเรียบร้อยรู้เรื่องหมื่นแปด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรทำตามนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ
สวัสดีฮะแล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะทุกคนวันนี้นะ จะมาเล่นสาวถ้ำฮะแอดเทคนะจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะจ๊ะ มาลุ้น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  ทุนมาเจ็ดร้อย bet แรกขออนุญาตไป bet สิบนะ bet bet ยี่นะปะโทพูดผิดโอเคเจนะตอนนี้ สองโอ้โหของแท้ไหลไปยี่สิบสี่ว่าไงเรียบร้อยสบายใจมาหกพันเก้า โอ้โห โอ้โห โอ้โหเปิดมาดีเปิดมาสวยวันนี้สาวถ้ำ วันนี้สาวถ้ำของแท้ สาวถ้ำของแท้สบายใจฮะเพิ่ม bet นะ ไปกันต่อดีกว่ามา จัดปุ๋ยจัดไป จัดปุ๋ยจัดไปยังไงดี ลุ้นๆฮะโอ้โห มา ว่าไงอื้อหืออย่างนิ่งอยู่ โอเคสิบมาตอนนี้แปดว่าไงต่อโอ้โห ไม่ต่อไม่ไหลเลยเออหน้าม่วงมาแปดว่าไงโอ้โห ไม่ต่อไม่ไหลเลยยังไงดีสิบเข้ามาดอกนี้ สี่เค เรียบร้อยสบายใจสองแปดแปดนะจ๊ะเรียบร้อยแล้วมาอีกตองหนึ่ง หน้าเขียวเข้ามาอีกสี่สิบแปดหน้าม่วงโอเคเรียบร้อยสบายใจร้อยห้าสิบไหลดีจ้าเจ็ดสิบสองของแท้และเจเข้ามาอีกสิบสี่ว่ายังไงดีจิโกโอ้โห ไม่ต่อแต่ก้อนโตฮะ หกแปดเจ็ด สบายใจของแท้แม่จ๋าเออเพิ่ม bet กันไปเลย bet ร้อยเลยมีทุนละฮะ มีทุนละพี่ชายจัดไปสิบมาตอนนี้ห้าบ้าบอโอ้โหแต่ไม่ต่อนะจ๊ะ ไปกันต่อ ไปกันต่ออย่ารอช้าฮะ ว่าไงขอเน้นๆหน่อยขอหนักๆหน่อยจัดเต็มๆหน่อยเจมาดอกนี้หกหน้าม่วงโอ้โหเสียแวะแต่ไม่มีอะไรเข้า แม่ โคตรลุ้นเลยว่ะ โคตรลุ้นนะพี่ เออมาดอกนี้ยี่สิบไปต่อไหมไหลต่อหน้าม่วงสองร้อยแปดสิบหน้าเขียวไปสามร้อยหกสิบสบายใจเจมาจ่ออีกร้อยยี่บ้าบอแล้วเคเข้ามาอีกสี่ร้อยสิบเรียบร้อยสบายใจเข้ามาเก้าร้อยห้าดอกนี้คิวกับหน้าเขียวโอ้โหพันห้าสี่สิบตาเลือกกันไปเลยทีเดียวเจียวเมกาสามพันหกร้อยยี่สิบ สบายใจฮะแตกอย่างนี้นะแตกอย่างนี้สบายใจเรียบร้อยเราไม่แปดร้อยสี่สิบว่าไงโอ้โห เสียแหวะแต่ไม่ไหลฮะ สิบมาตอนนี้สิบบ้าบอโอ้โห ไปต่ออย่ารอช้าพี่ชายไปต่ออย่ารอช้ามาพอไอ้มาอีกร้อยสิบตัวแรง ร้อยสิบตัวแรงแล้วไปกันต่อฮะโอ้โหยังนิ่ง ว่าไงดีขอเน้นๆขอหนักๆจัดเต็มๆมีเท่าไหร่ใส่ไม้หมดมาแบบนี้ยี่บ้าบอโอ้โหถ้าหน้าแดงมานะ รู้เรื่องอะ หน้าแดงมารู้เรื่องอ่ะบอกเลยขออนุญาตขยับเบ็ดนะจ๊ะเออเคมาตอนนี้เก้าสิบหกของแท้เอลงไหมโอ้โห เสียแวบมาพอให้อีกร้อยหกแปดโอ้โหไม่ไหลเลย ขอไหลๆหน่อยลูก ขอไหลๆหน่อยลูกเรียบร้อยมาตอนนี้หกสิบไหลไหมสิบก็มาอีกยี่สิบสี่ว่าไงดีจิโกมาอีกร้อยแปดหน้าเขียวโอ้โห มาสองแปดแปดหน้าเขียวได้โปรดลงมาหน่อยลูก แต่หน้าทองมาจ่อรออยู่แล้วฮะโอ้โห โอ้โหสบายใจสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วมาอีกสี่ร้อยสามสิบสองเขเข้ามาอีกห้าร้อยสี่หน้าเขียวเรียบร้อยรู้เรื่องหมื่นแปด หมื่นแปดแล้วมาอีกเจ็ดร้อยหกสิบแปดบ้าบอมาอีกสองพันเก้าโอ้โหไหลดีจัดสองพันแปดแปดสิบโอ้โหไหลโคตรดีพี่ชาย ไหลโคตรดีพี่ชายแม่ เลิกสิครับอย่างนี้จะไปรออะไรยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะเออทุกคนวันนี้ไปก่อนฮะอยากให้เล่นเกมอะไรอยากให้เล่นเกมไหนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะวันนี้ไปก่อนฮะสวัสดีครับ